สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผมเริ่มต้นที่สามร้อยบาทขึ้นไปครับผมสามร้อยบาทวันนี้จะมีสามแถวนะครับผมนี่ครับมันจะมีแถวหนึ่งแถวสองแถวสามครับผมนี่ครับก็จะราคาสามร้อยบาททุกรายการครับผมแล้วก็ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือห้าร้อยบาทครับผมส่วนแถวที่สี่ครับผมเนี่ยแถวนี้ครับแถวล่างสุดเนี่ยครับผมก็จะราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมเป็นพระสมเด็จครับ นี่ครับผม พร้อมตลับลงยาแขวนขึ้นคอสวยๆเลยครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม ครับผมนี่จะเป็นรายการที่หนึ่งครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่หนึ่งครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สองครับผม นี่ครับ นี่เป็นรายการที่สองนะครับ นี่ครับผมรายการที่สองครับ นี่ครับรายการที่สองครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สามครับผม นี่ครับ ชอบใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาปิดกับผมได้เลยนะครับผมไม่ต้องรอดูให้จนจบคลิปก็ได้นะครับผม โทรมาจับจองกันก่อนได้ครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลขสามครับ นี่ครับหมายเลขสามครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสี่ครับผม นี่ครับผม มันจะเป็นฐานแซมนะครับผม หูหูปะบาครับผมนี่ครับ นี่ครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่สี่ครับ นี่ครับรายการที่สี่ครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ห้าครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่ห้านะครับผม รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบแปดครับผมจะราคาสามร้อยบาทนะครับแต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือห้าร้อยบาทอีกเช่นเคยครับผม นี่ครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่ห้านะครับราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่หกครับผม นี่ครับ มันจะเป็นรายการที่หกนะครับ นี่ครับผม รายการที่หกครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญ อ่าจอบหลวงพ่อไปครับผม เป็นรายการที่เจ็ดครับผม นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่จะเป็น เหรียญจอบหลวงพ่อไปครับผม เป็นรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ครับผม นี่เป็นรายการที่เจ็ดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่แปดครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่แปดนะครับผม นี่ครับ รายการที่แปดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตา นี่เป็นพระปิดตายันยุ่งครับผม รายการที่เก้าครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่เก้านะครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาครับผม นี่ครับ เป็นรายการที่สิบนะครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่สิบครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับ นี่เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่จะเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับผม รายการที่สิบเอ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองครับผมเป็นพระกีบบัวครับผม นี่ครับ เป็นรายการที่สิบสองนะครับ นี่ครับผมนี่เป็นรายการที่สิบสองครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่สิบสองครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จ รายการที่สิบสามครับผม อันนี้เป็นแบบคู่เลยครับเนี่ยครับเลี่ยมมาแบบนี้เลยเดิมๆมาแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่สิบสามครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่สิบสามครับ นี่ครับรายการที่สิบสามครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ครับผม อันนี้เป็นพระคงครับผม นี่ครับ นี่ปิดข้างหลังนะครับผม นี่จะเป็นรายการที่สิบสี่ครับผม นี่ครับนี่เป็นรายการที่สิบสี่ครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบห้าครับผม นี่ครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่สิบห้านะครับ นี่ครับผมมีต่อโค้ดระฆังไว้ด้วยนะครับผม เป็นรายการที่สิบห้าครับผม อืมครับรายการที่สิบห้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบหกครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่สิบหกนะครับ นี่ครับรายการที่สิบหกครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระลีลารายการที่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับผม รายการที่สิบเจ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดครับผม นี่ครับผมองค์ใหญ่เลยครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่สิบแปดครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบแปด อ่าจะราคาสามร้อยบาทนะครับแต่ถ้าซื้อสององค์ก็ลดเหลือห้าร้อยบาทครับผม เฉพาะรายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบแปดนะครับผม นี่ครับ รายการที่สิบแปดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าครับผม อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับผม นี่เป็นห่วงเชื่อมครับผม นี่ครับ นี่ครับพระพุทธชินราชครับผม เป็นรายการที่สิบเก้านะครับผม นี่ครับเป็นห่วงเชื่อมนะครับผม นี่เป็นรายการที่สิบเก้าครับผมราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบครับผม อันนี้เป็นพระปิดตาครับผม ไม่ทราบที่ครับผมนี่ครับแต่เนื้อหาสวยเลยนะครับเนี่ยครับ นี่ครับผม มันจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับผม นะครับผม นี่จะเป็นรายการที่ยี่สิบครับผมราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม อันนี้เป็นเหรียญ อ่าหลวงพ่อเขียนครับผม นี่ครับ ข้างหลังเป็นพระพุทธชินราชครับ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับผม หลวงพ่อเขียนครับผม เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม ข้างหลังเป็นพระพุทธชินราชครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองครับผม อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับผม นี่ครับหอมเลี่ยมเปิดมาอย่างนี้เก่าๆเลยนะครับเนี่ยแบบอย่างนี้ เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมใช้งานนะครับดู ข้างหลังเปิดอย่างนี้ครับผม อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองครับผม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับ นี่ครับผม เลี่ยมกรอบวินเทจเก่าๆครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบสองครับผมราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับผม นี่ครับผมรายการที่ยี่สิบสามครับ นี่ครับผมรายการที่ยี่สิบสามครับผมราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับ ครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ครับ นี่ครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ครับผมราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ผมแอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ